สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ SP พรพรมารีวิวแกงถุง ซื้อกับข้าวที่ตลาดนัด ซื้อเป็นเรียกว่าแกงถุงนะคะ ถุงนี้ก็คือต้มยำขาหมูค่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดถุงแล้วก็เทใส่ชาม เดี๋ยวมาดูนะคะกับขาหมูต้มยำหนึ่งถุง ในราคาสี่สิบบาท จะได้ขาหมูกี่ชิ้นแล้วก็จะมีอะไรบ้างอยู่ในถุงนี้ มาดูกันค่ะ เอาน้ำเทน้ำใส่ลงมาก่อน เป็นต้มยำน้ำใสนะคะ ชามใบนี้คือชามที่ใบใหญ่มาก ก็ ขาหมูหนึ่งถุงในราคาสี่สิบบาทคือ ก็เกือบจะเต็มชามใบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวตักให้ดูนะคะ นี่เป็นขาหมูมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ดูน่ากินน่ากินค่ะ อันนี้ชิ้นที่สอง นี่ชิ้นที่สาม นี่ชิ้นที่สี่ ทั้งหมดมีสี่ชิ้นค่ะ ก็ในราคาสี่สิบบาท เป็นต้มยำน้ำใส ซื้อที่ตลาดนัดศรีพโลค่ะ หน้ามหาวิทยาลัยศรีปทุม ของชลบุรีนะคะ ส่วนอีกถุงก็สี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ ถุงนี้ก็จะเป็นปลาดุกทอดกรอบแล้วก็มาผัดพริกแกงค่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดถุงแล้วก็เทใส่ชามให้ดูค่ะนี่ก็เทใส่ชามกันอย่างนี้เลย ก็ชีวิตง่ายๆ บางวันก็ทำกับข้าวกินเอง บางวันก็ซื้อเป็นถุง ซื้อตามสั่ง ซื้อสำเร็จก็ชีวิตง่ายๆค่ะ นี่ชิ้นใหญ่ๆมาอย่างนี้เลยค่ะปลาดุกทอดกรอบ ผัดพริกแกง พรพรนับดูว่าในหนึ่งถุงสี่สิบบาทนี้เราจะได้ปลาดุกจำนวนกี่ชิ้น ก็นับแล้วอยู่ประมาณแปดชิ้นค่ะ วันนี้อยากกินข้าวเหนียวกันก็เลยซื้อข้าวเหนียวมา สองถุง แล้วข้าวเหนียวนี้ก็ถุงละสิบบาทค่ะ นี่ สิบบาท ซื้อมาสองถุง เพราะว่ามีข้าว มีข้าวเจ้า มีข้าวสวยอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ